6 สิ่งนี้ที่คุณแม่หลังคลอดห้ามทำเพราะหากคุณแม่ทำอาจจะเป็นอันตรายกับตัวคุณแม่หลังคลอดได้ สวัสดีค่ะพบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะนำความรู้ดีๆนะคะมาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์คุณแม่หลังคลอด และก็คุณแม่ที่กำลังเลี้ยงดูลูกอยู่ วันนี้นะคะนำ6สิ่งนี้ที่คุณแม่หลังคลอดควรที่จะหลีกเลี่ยงนะคะ เพราะหากทำเนี่ยอาจจะส่งผลอันตรายกับคุณแม่หลังคลอดได้ หลีกเลี่ยงได้ก็ควรจะหลีกเลี่ยงนะคะ อันดับแรกคือเรื่องของการรับประทานอาหารค่ะคุณแม่ควรที่จะหลีกเลี่ยงนะคะ อาหารหมักดอง อาหารสำเร็จรูป อาหาร fast food หรือว่าอาหารรสจัดต่างๆ ถ้าอยากรับประทานจริงๆก็อย่าให้มากจนเกินไปทานได้แค่นิดหน่อย แค่พอหายอยากนะคะ เพราะหากทานเยอะๆก็จะมีผลกับคุณแม่หลังคลอดได้ หรือคุณแม่ท่านไหนที่ให้นมลูกอยู่นะคะ อาหารเหล่านี้ก็อาจจะส่งผลผ่านทางน้ำนมได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นดีที่สุดนะคะ หลีกเลี่ยงนะคะ หมักดองสำเร็จรูปนะคะ อาหาร fast food หรือว่าอาหารรสจัดๆนั่นเอง ข้อที่2นะคะก็คือการออกกำลังกายที่หนักๆและหักโหมนะคะ บางคนเป็นไง อยากลดน้ำหนักเร็วๆนะคะ อยากให้ร่างกายแข็งแรงเร็วๆ ออกกำลังกายฟิตหุ่น ควบคุมอาหารนะคะ ยังไม่ทันที่จะไปตรวจหลังคลอดเลย คุณแม่ก็เริ่มที่จะออกกำลังกายหนักแล้วก็หักโหมละ อันนี้ควรที่จะหลีกเลี่ยงนะคะ แนะนำว่าควรที่จะไปตรวจหลังคลอดก่อน ดูว่ามีภาวะแทรกซ้อนอะไรไหม ให้คุณหมอเช็คนะคะ ร่างกายของเราดูก่อน สิ่งที่3นะคะ คุณแม่หลังคลอดควรจะหลีกเลี่ยงก็คือเรื่องของการยกของหนักๆนะคะ อาจจะทำให้คุณแม่มีแผลแยก แผลปีนะ มดลูกหย่อน หรือมีการตกเลือดหลังคลอดได้นะ ดีที่สุดถ้ามันหนักมากหนักกว่าลูกที่เราอุ้มอ่ะ ก็ควรที่จะให้คนอื่นทำจะดีกว่า ตัวที่4นะคะ ก็คือการใช้ยาค่ะคุณแม่แนะนำคุณแม่หลังคลอดนะคะ หลีกเลี่ยงการใช้ยาโดยไม่ได้อยู่ในคำแนะนำของแพทย์หรือว่าเภสัชกร เพราะยาบางตัวนะคะ อาจจะมีผลกับคุณแม่หลังคลอด ซึ่งร่างกายของเรายังอ่อนแออยู่ หรือยาบางตัวอาจจะผ่านทางน้ำนมนะคะ มีผลกับน้ำนมที่ลูกทานได้ แล้วก็ตัวที่5นะคะ ก็คือ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ค่ะ อันนี้หลีกเลี่ยงนะคะ ดีที่สุดอาจจะเป็น แอลกอฮอล์โดยตรงหรือ ผลิตภัณฑ์บางอย่างที่ผสมแอลกอฮอล์นะคะ ควรที่จะหลีกเลี่ยงนะคะ หรือว่าพวกชากาแฟนะ อาหารที่มีคาเฟอีนหลีกเลี่ยงได้ก็ดี แต่ว่าถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ใครที่ติดกาแฟติดชานะคะ ก็ควรที่จะทานได้ แต่ไม่ควรจะเกินวันละ 1-2 แก้วนะคะ โดยเฉพาะในช่วง 1 เดือนแรกเกิดนะ ให้นมลูกอยู่ ก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงพวกชากาแฟหรือเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนก่อนก็จะดีนะคะ เดี๋ยวลูกเป็นไงดีดไม่สุขสบายท้องนอนไม่หลับนะคะ แต่หากเราติดพวกคาเฟอีนจริงๆนะคะ หลังจาก 1 เดือนไปแล้ว สามารถทานได้ แต่แนะนำว่าไม่ควรจะเกินวันละ 1-2 แก้วนะคะ แล้วก็อาหารตัว แล้วก็หลีกเลี่ยงตัวที่6นะคะ ก็คือเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์ค่ะคุณแม่ คุณแม่หลังคลอดไม่แนะนำมีเพศสัมพันธ์ก่อนช่วง 4-6 สัปดาห์หลังคลอดนะคะ ดีที่สุดคือให้เราไปตรวจหลังคลอดเสร็จก่อน ให้คุมกำเนิดให้เรียบร้อยนะคะ ถึงมีเพศสัมพันธ์ เพราะหากเรามีเพศสัมพันธ์เร็วนะคะ ยังไม่ถึง 1 เดือนเลยหลังคลอด โอกาสที่ตกเลือดหลังคลอด ติดเชื้อในอุ้งเชิงกรานก็จะมีได้สูงนั่นเอง เพราะฉะนั้น 6 สิ่งนี้ที่คุณแม่หลังคลอดควรที่จะหลีกเลี่ยงก่อน โดยเฉพาะช่วงที่ยังไม่ตรวจหลังคลอดนั่นเอง สำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์ท่านไหนสนใจคอร์สออนไลน์ คุณแม่ดูแลครรภ์และคุณแม่ที่คลอดลูกแล้วสนใจคอร์สออนไลน์ คุณแม่ดูแลลูก โค้ชเปิด 2 คอร์ส ถ้าคุณแม่ท่านไหนสนใจเข้าคอร์สออนไลน์สอบถามรายละเอียดได้ที่เพจโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็ก inbox เข้ามาสอบถามรายละเอียดกันได้เลยนะคะสำหรับความรู้ดีๆในวันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อน พบกันใหม่อีกทีคลิปหน้า สวัสดีค่ะ